สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี เอา
เอฟ ซี ใหม่ๆ
พี่ใหม่พี่ใหม่
เอฟ ซี พี่ใหม่ทุกคนเด้อค่ะเด้อ
ถ้าเอิ้นแม่ใหม่มันเฒ่าโพด
มาเด้อมากินน้ำกันเด้อ
อืม
กินข้าวน้ำกัน คุณน่ะ
มีแต่แนวแซ่บๆอีกแล้ว
อืม
น้องกลมน้องกลมเมื่อวานนี่กระปูตัวน้อยมื้อนี้กระปูตัวใหญ่เลย
มื้อนี้กระปูตัวใหญ่ <laughs> มื้อนี้มื้อนี้มาบ้านพี่อิ๋วเด้อจ้ะมื้อคืนนี่อันไปนอนบ้านอ่าน้องสาวพี่ใหม่มื้อนี้มานอนมานอนบ้านลูกพี่ มานอนเป็นหมู่ลูกพี่ อืม
อืม
มานอนเป็นหมู่ลูกพี่มื้อนี้
เนาะอ่ะโชคดีค่ะ
จ้าอืมตำจอกตำจอก
ค่ะโชคดีค่ะทุกค
อืม
น
โชคดีเด้อจ้า
เบิดโศกเบิดโรคเบิดภัยลูกพี่เอ้ยโชคดีค่
โชคดีเด้อมือกลอง
สาธุ
ะ อ่ะเบิดโศก
มือกลองก็มือกลองก็ได้ยินแต่เสียงก็มีแห้งเนาะค่ะพี่น้องเสียงเสียงเพิ่นดี
เบิดโศกเบิดโรคเบิดภัยต่อไปก็มีแต่ความโชคดีหลั่งไหลเข้ามาเด้อลูกพี่เด้อคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง
สาธุ สาธุ สาธุ
คิดหวังสิ่งใดให้สมความปรารถนาทุกประการ สาธุสาธุสาธ
สาธุ สาธุสาธุ
ุ เออเชียง
เจ้า
สาธุรับ
นำ
ภาพอืม
แล้วได้คันอวยพรนี่
เชียงนำ
อืมลูกน้องนำเด้อ
<laughs> เอ่อมาบ้านลูกพี่มื้อนี้ก็ตำปูปลาร้าปูตัวใหญ่ลูกพี่พู้น
เมื่อวานนี่ก็แป้งเด้อพี่น้อง
มื้อวานมื้อมื้อวานนี่ก็แป้งมื้อนี้ก็ปู
มื้อนี้ก็ปูทะเลตัวจริง
แซ่บอยู่
อืมจับเบิ่งแหน่เสี่ยงกินให้เบิ่งแหน่ชิ้นหนึ่งลูกพี่เอาคนละชิ้นกินให้
เลยมื้อนี้ นี่เด้อพี่น้องเบิ่งเบิ่ง
กินกินให้เอฟ ซี ของพี่ใหม่เบิ่งอันเบิ่งแหน่เสี่ยง
เบิ่งพี่น้องอ่ะบ้านเฮาเขาเอิ้นปูอิหยังพี่แม่ฮะ
ปูม้า
เอาปูมาเอา
ปูมา
อืม
ปูสร้างบ่มีเนาะมีแต่ปูมาเนาะ
มีแต่ปูม้าเดี๋ยวจังเดี๋ยวจักหน่อยก็ปูช้างก็สิมาคือกันพี่น้อง ปูเสฉวนปูดำๆน่ะแม่นบ่อ้าวตำบักหุ่ง
อืม
บ่
แซ่บๆ
อืม
ตำบักหุ่งฝีมือพี่ใหม่ตำเองจ้า
อืม
แซ่บแล้วเฮ็ดแซ่บเอาขออนุญาตมือเด้อพี่น้องเด้อนี่ต้องใส่มือเด้อมันจังแซ่บ
อืมใส่โลดใส่โลดมื้อแล้วจั่งแซ่บ
แม่นอยู่
ของหวานก็มีลิ้นจี่มีลิ้นจี่แล้วก็อืมลูกลูกพี่อิ๋วเพิ่นซื้อเห็นพี่ใหม่มักมะขามซื้อมะขามมาให้น่ารักขนาด อืมนี่ก็ผักผักชีปลาของอัน
จิโก
น้องสาวปลาลักอันนั้นน่ะเพิ่นมักกินปลาแต่ว่าอันพริกอันนี้พี่ใหม่ซื้ออัน
บ่แซ่บบ่แซ่บ
อืมบ่แซ่บ
บ่แซ่บอันนี้เนาะบ่ต้องซื้ออีกเนาะ
อืมอืมบ่ซื้ออันนั้นบ่แซ่
แม่น
เขาเอิ้นอิหยังก็พี่มี
บพริกพริกทอดพริกทอด
ไม่อร่อยเลย
รสต้มยำมันหยัง
ขอบคุณค่ะ
อืม
เป็นตาเชิญ
อันนี้ก็คือสาหร่ายนะคะ
สาหร่ายแซ่บ
แซ่บมันแหละเนาะ
จ้ะ
น้องๆซื้อกินประจำ
ตะกี้พี่ก็ซื้อซื้ออยู่ไอ้
ส้มตำผักก็บ่ผักก็บ่มีหยังหลายเอ่อ
มีเต็มถาดบ่มีหยังหลายมีเต็มถาด
เออผักผักก็มีมะเขือมีเอ่อ
อืม อืมสังเกตเบิ่งเด้อพี่น้องบ่มีหยังหลายมีเต็มถาด
หมักถั่ว เออ บ่มีเต็มถาดผักชีอันนี้บ้านเราเขาเอิ้นผักผักหอมป้อมเนาะลูกพี่เนาะ
ตัวของ
ผักชีผักชี
ผักหอมป้อม
ปลอม
หอมบ้านพี่เอิ้น
มีพริกหยวกแล้วก็มีน่องไก่ด้วยนะคะ
มัก
มีปู
อืม
มาเด้อมากินนำกันเด้อน้องกลมน้องลาตีน้อง
มาเด้อ
คัก
ตุ้ย
ตุ้ย
ขนาดมาเด้อมาเด้อมาเด้อเสี่ยว
อืม ทุกคนทุกคน
มาเด้อ
มาเด้อน้องกลมน้อง
อืม
น้องโกมน้องละต
ราตรี
อืม
ีพี่ไอเนาะพี่ไอเสียใจมาเด้อเสี่ยว
อืม อืม
ยายแดงมาเด้อยายแดง
อืม
เออ
กินน้ำกันเด้อ
มาเด้อเสี่ยวเอ้ย
แซ่บๆนำกัน
มาเด้อมาเด้
<laughs> บ่ได้ยินข่าวโดนเหรอ
อ
อืม
ค่ะแม่นอยู่
แม่นอยู่
แซ่บๆนี่แซ่บๆน้องกลม
อันนี้ก็สาหร่ายทะเลเด้อพี่น้องเด้ออันนี้แซ่บ
ปูปลาร้า
ตำแซ่บลูกน้องตำแซ่บ
ตำแซ่บ
โอ้ยบ่ว่าเนาะบ่ว่าแล้ว มักกินในลูกน้องตำกินประจำลูกพี่
เนาะปลาแดกมันแซ่บนำเนาะ
ปลาแดกแซ่บนำถ้าปลาแดกแซ่บน่ะได้การโลดส้มตำนะ
แม่น
แม่น
เออถ้าปลาแดกแซ่บก็แซ่บไปเบิดแม่นบ่พี่น้อง
แม่น
อืมแซ่บๆนำกันนี่แม่นบ่พี่น้อง อืม
เอาเอาเด้อค่ะ
กินแซ่บ
อืมพี่ใหม่ก็สิตักซิมให้เบิ่งก่อนเอาลูกพี่มาปูนี่ลูกน้องตักให้
ๆแม่น
แซ่บอีหลี
ป๊าด
มันใหญ่โอ
พุ่นพุ่น้พี่น้องมึงเนี่ยลูกพี่อิ๋วจัด จัดหนักจัดเต็มปูพุ่นมึงเนี่ย อืม
อืม
คักๆใช้ลูกน้องบัดนี้ลูกน้องเอาตัวนี้ ปาดกระปูออกมันจานมันกระบกมันมันเต็มน้ำกระปูตัวนี้เนาะกระปูใหญ่
แม่น
อืม
เฮ็ดได้ไหนมันสิกิน
บ่ฮู้ก็หลายเด้อ
เอาจับในเสี่ยง บางหุ่งก็หลายอยู่
คุณน่ะกระปูก็จนได้จับสองคนพี่น้อง
บางหุ่งก็หน่วยหนึ่ง ปุ่นกระปูก็ได้จับซอยกันพี่น้องเอ้ย
ไปหามาดิ
ยันยันกระปูยันกระปูหนีบมือคุณแม่คะปูหน่อยหนีบมือว่าสิว่าเลยเนาะ อืม เห็นบ่ลูกน้องตำแซ่บบ่ลูกพี่
แซ่บ
อืม
อยู่ในใจ
ฝีมือลูกพี่ลง
หืม
บ่ได้ตำโดน
อีหลีเด้
อืม
ถ้าบ่ได้เฮ็ดกับข้าวดนนี่มันบ่แซ่บกิอัน
แม่น
เอาตะกี้อัน
คือกันกับอัน
ตะกี้พี่เมย์บ่กินส้มตำหนูเด้
สิให้ฟังข้าวปุ้นที่แรกเนาะอันอัน
บ่แซ่บ
บ่เคยเฮ็ดข้าวปุ้นจักเทื่อไอ้จูนเนาะโอ๊ยพี่เมย์หนูเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นไว้ท่าเพิ่นว่าแซ่
อ้อเผ็ด
อืม
บๆบัดหนูไปกินแล้วอาโกยป่นว่าซั่นเผ็ดบ่
เผ็ด
เรื่องอืม
ลูกพี่
อืม
อื้อหื
อืมสิเอาตัก
อ
นี่คือตักนั่นออกแท้พี่น้องเอ้ย
อืม
นี่พี่ใหม่สิกินให้เบิ่งแซ่บๆ
แต่คักเลย อันนี้ถ้าสิยำก็ยำบ่ได้คือกับแป้งแล้วเนาะอันนี้
เนาะ
พี่ใหม่สิยมมือพี่น้อง
บ่ได้เด้อพี่
กินให้ ท่านผู้ชมแซ่บๆนำกันน้องโกมนี่มาเด้อมาเด้อ
อืม
อืม
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
อืม อืม
เอาลูกน้อง
ขอบคุณค่ะ
ที่สุด
อืม
เนาะ
เผ็ดบ่ลูกพี่
เผ็ด
คักอีหลีเผ็ดแซ่บ
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
อืม
อืม บ่คันเรากินปูดิบมันต้องเผ็ดเนาะค่ะพี่มันจั่งบ่คาวเนาะ
แม่น
ขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามพี่ใหม่นะคะอย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้พี่ใหม่ด้วยนะคะจะได้รับชมคลิปใหม่ๆค่ะ
อืมเอาสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ
อืม บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายบ๊ายบาย